เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้เรามารู้จักกันนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมผู้แสวงหาทุกท่าน ความจริง มันก็เป็นแค่ภาษาแหละครับ ภาษาที่สมมุติขึ้นมาใช้ เจโตวิมุตตินะครับ เอาเจโตวิมุตติก่อนก็คือ การ ทำวิปัสสนานั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีการปฏิบัตินะครับ อันนี้เราเรียกว่าเจโตวิมุตติเพื่อให้เข้าถึง การหลุดพ้นนะครับ จะยกตัวอย่างอย่างเช่นอานาปานสติหรือนั่ง สมาธิ ฝึกกรรมฐานฝึกสติปัฏฐานนะครับ นี่ฮะคือ บรรลุธรรมด้วยการ นั่งสมาธิหรือการปฏิบัตินะครับ ส่วนปัญญาวิมุตติ ก็คือ บรรลุธรรม ด้วยปัญญานะครับ เข้าใจด้วยปัญญานะครับ ทั้งสองสิ่งก็คือสิ่งเมื่อมาถึงจุดหนึ่งก็คือ เป็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเตวิเจโตวิมุตติหรือปัญญาวิมุตติ เมื่อเข้าถึงก็จะเป็นสิ่งเดียวกันไม่มีความแตกต่างนะฮะ ส่วน ที่มันแตกต่างก็คือการปฏิบัตินะครับ ส่วน ทางเจโตเนี่ย เข้าใจง่ายๆก็ทางฝ่ายเถรวาทของไทยเรานี่นะฮะจะเน้นการปฏิบัติ ยึดติดในรูปแบบนะครับ ส่วนปัญญาวิมุตติเนี่ย ส่วนมาก ผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ยเขาจะจะ เกิดปัญญาด้วยตัวเองนะครับอันนี้คือปัญญาวิมุตตินะครับ เจโตวิมุตติก็ก็เกิดปัญญาด้วยตัวเองนั่นแหละครับแต่อาศัยการฝึกนะครับอาศัยการฝึก ปฏิบัติดูลม เดินจงกรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะจนเกิดสภาวะที่เห็น เห็นธรรมนะครับ เห็นความไม่เที่ยงหรือเห็นการเกิดดับอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือเจโตนะครับ ปัญญาวิมุตติเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นพวก สายที่ แนวสายเซนนะฮะสายเซนที่บรรลุแบบ ฉับพลัน หรือเฉียบพลันนะฮะ อย่างของท่านอ ของไทยก็จะเป็นของท่าน พุทธทาสนะครับ ท่านก็จะเน้น ไปสายปัญญานะครับ ท่านพุทธทาสก็จะออกไปทางทางสายเซนนะครับจะเป็นแนวปัญญานะฮะ สามารถที่จะหลุดพ้นได้เร็วนะครับ จึงเห็นสภาวะเห็นสภาวะ ที่เป็น สภาวะ สภาวะ หลุดพ้นนะฮะพูดง่ายๆก็คือ บรรลุธรรมนั่นแหละครับ ยุคนี้คนบรรลุธรรมเยอะนะครับเห็นออกมาพูดธรรมะกัน คนที่พูดธรรมะ ท่านที่พูด หลุดพ้นจะท่านจะไม่พูดเยอะมากมายนะครับ ท่านจะเน้นแต่เนื้อเนื้อเลยจะไม่ ออกไปนอกเส้นทางมากนักจะไม่เน้นเรื่องบุญเรื่องบาปอะไรมากนักนะครับ เพราะ ท่าน อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับพวกพวกนี้นะครับ ท่านจะไม่เน้นเรื่อง บุญกุศลอะไรเท่าไหร่ เพราะท่านจะชี้ให้เห็น บุญกุศลใหญ่ๆก็คือการอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันนะครับ มันต้องเจอสภาวะจริงๆนะครับถึงจะออกถึงจะพูดได้นะครับตรงนี้ ท่านที่ได้พบสภาวะมาแล้วนะครับท่าน จะเข้าใจนะครับ ส่วน สาย เจโตวิมุตติหรือว่า สายปฏิบัตินั่งกรรมฐานอันนี้ก็ต้องจะต้องอาศัย ทำปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันหนึ่งเข้าใจนะฮะ เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางได้หมดนั่นนะฮะ อันนี้คือเจโตนะครับ ส่วนปัญญาวิมุตติเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็จะชี้เลย ชี้ให้เห็นแบบ สภาวะแบบปัจจุบันเลยนะครับเน้น เอาเร็วนะครับ มีหลายท่านนะบอก คอมเมนต์มาใน ในช่องแดงนะฮะ ช่อง YouTube นะครับ ท่านบอกว่า ต้องปฏิบัติก่อนต้อง ปริยัติปฏิบัติปฏิเวกอ่าอันนี้ ท่านก็พูดมาก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่ผมจะชี้ให้ฟังอย่างนี้ครับ ก็ขออ้างพระพุทธเจ้านิดนึงนะครับ ตอนที่พระพุทธเจ้าไปหา องคุลิมานนะฮะ องคุลิมานก็ไม่ได้ฝึกนะครับองคุลิมานก็ จะพูดง่ายก็คือขาดสติซะด้วยซ้ำนะฮะ แต่พระพุทธองค์ก็ชี้ให้องคุลิมาน เห็นสภาวะแบบเฉียบพลันนะฮะ จนชี้ให้องคุลิมานหลงจาก สมมุติปรุงแต่งหรือหลง ขันธ์ห้านี่แหละครับ หลงสังขารนี่แหละ เนี่ยฮะ พอ องคุลิมาน เข้าใจธรรมหรือเข้าถึงธรรมแล้วนั่นแหละครับถึงจะไป ได้ไปศึกษานะเพราะฉะนั้นนะครับ ทางสายเซนจึงชี้ให้เกิดปัญญาก่อนนะครับ ไม่ได้ผิดถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ปริยัติ เรียนรู้ก่อนแล้วก็มาปฏิบัติ ก็ถึง มาปฏิเวทเนี่ย เนี่ย นะครับ มันก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ถือว่าผิดถูกนะครับ ส่วนท่านที่เข้าใจทาง สายเจโตวิมุตติท่านก็จะเน้นปฏิบัติให้ลูกศิษย์ปฏิบัตินะครับ ว่าต้องไปเป็นไปตามขั้นตอนอะไรตามที่เขา สอนอะไรกันมานะครับ ส่วนสายของพุทธท่านพระพุทธทาสนี่ก็ จะเน้น ถึงเร็วนะฮะแบบเฉียบพลันนะครับ อันนี้คือสายเซนนะครับ หรือของท่าน ห้วยหลางฮวงโปนะฮะ มันถึงบางครั้งถึง เข้ากันไม่ค่อยได้นะครับระหว่าง นิกายเซนกับ นิกายเถรวาทนะฮะ เพราะว่ามองคนละมุมนะฮะ จริงๆแล้วความจริงมันก็ มาสู่ถึงจุดหมายจุดเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ มาสู่นิพพานเหมือนกันนะครับ นิพพานไม่ใช่สิ่งไกลตัวนะครับนิพพานอยู่ในตัวเรานี่แหละ ท่านที่เคยสัมผัสมาแล้วนะท่านก็เอามาพูดให้เราฟังนะครับ ท่านสัมผัสมาแล้วท่านก็มาชี้ให้เราเห็นนะครับ นั่นแหละมันก็ง่ายๆอย่างนี้แหละครับธรรมะ ทุกวันนี้ธรรมะเรานะครับ แบ่งแยกแบ่งแยกนะครับ พุทธเราแบ่งแยกนะครับ ก็แค่อยากจะออกมาเตือนกันนะครับว่า เราเป็นชาวพุทธนะครับอย่าได้ ขัดแย้งกันเลยนะครับมีอะไรก็เจรจากันดีกว่านะครับ อย่าจองล้างจองผลาญกันถึงให้ ถึงเป็นถึงตายเลยนะครับ ศาสนาพุทธเราพระพุทธองค์ก็สอนให้ดูใจดูจิตดูใจตัวเองนะครับ ธรรมะเกิดที่ใจจึงต้องดับที่ใจนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะไม่ใช่หรอกครับการจองล้างจองผลาญกันไม่ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ ถ้าท่านคิดว่าเป็นท่านเป็นพุทธมามกะก็จง อยู่ด้วยพรหมวิหารสี่นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับ หยุดจองล้างจองผลาญกันได้แล้วมั้งครับ อย่าไปตามกระแสมากนะครับ ธรรมะพระพุทธองค์คือทวนกระแสนะครับไม่ใช่ไหลไปตามกระแส เมื่อเข้าถึงมันไม่ได้มีอะไรหรอกครับธรรมะ เราก็แค่ หลงสังขารนะครับจริงๆธรรมะไม่มีอะไรหรอก หลงสังขารหลงสมมุติปรุงแต่งแค่นั้นแหละ มันจึงจำเป็นที่ต้องมีคนชี้ให้เห็นไงครับว่า หลงอะไรยังไงนะฮะ ก็มีญาติธรรมหลายท่านนะครับทักมา บางท่านก็เข้าใจบางท่านก็ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ ตราบใดที่ยังไม่ท่านยังไม่ทิ้งนะครับเส้นทางของ ใจนะครับของตัวเราเองเนี่ยอย่าไปออกนอกเส้นทางออกนอกจากตัวเรานะครับ ท่านมีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้แน่นอนนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกธรรมะ เมื่อเข้าใจแล้วเราจะไม่หลงภาษานะครับ สมมุติภาษามีแค่เพื่อใช้นะครับ เป็นแพนะผมย้ำบ่อยๆนะครับ เราอยู่กับสัจจิสัจจะความจริงอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ เห็นความรู้สึกนึกคิดอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ รู้นะรู้อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ รู้ที่มันไม่มีภาษานะครับ ต้องพูดคำนี้กันบ่อยๆว่าธรรมะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ เข้าใจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันสงสัยเอ๊ะทำไม ผมก็รู้อยู่แล้วทำไมผมยังมีตัวตนหนูยังมีตัวตนหรือฉันยังมีตัวตนอยู่ ทักมานะครับว่า อะไรที่มันเป็นตัวตนของท่านมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราต้องเอา ไอ้ตัว มโนวิญญาณนี้ออกนะครับจิตมโนวิญญาณนี่แหละ ที่มันทำให้เราเกิดภพเกิดชาติ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเห็นเองไม่ได้จึงจำเป็นจะต้องมีคนชี้ให้เห็นนะครับธรรมะ ธรรมะไม่ต้องไปรอเกิดชาติหน้านะครับชาตินี้ท่านก็บรรลุได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ถ้าท่านไปฟังคนที่เขาบอกว่าชาตินี้ท่านไม่บรรลุธรรมไม่ได้มันก็ไม่ได้แหละครับ แต่ท่านไปฟังคนที่เขา ไป ไปพบของจริงมาแล้วเขาจะชี้ให้ท่านเห็นเลยว่ามันง่ายง่ายมากด้วย เหมือนพระพุทธองค์บอกกับอัญญาโกณฑัญญะ มันง่ายง่ายมากด้วยนั่นแหละครับที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับ เพียงแค่เราอย่าไปหลงสมมุตินะฮะ อย่าไปติดความรู้นะครับ เพราะท้ายที่สุด ไอ้ความรู้อะไรก็แล้วแต่มันต้องทิ้งหมดเลยครับมันทิ้งหมดไม่มีอะไรที่เราจะต้องเก็บไว้ แต่ถ้ามันเรายังไม่ตายมันก็ต้องคิดต้องใช้นะครับ ไปตามเหตุตามปัจจัยนะฮะ ถึงขนาดนั้นนั้นมันก็มองไม่เห็นตัวตนแล้วมันต้องไม่เห็นแบบ แบบปัญญานะครับไม่ใช่เห็นด้วยสัญญานะ ไม่ใช่จำมาแล้วก็มาพูดอันนั้นมันยังไม่ใช่นะครับ นะอย่าทิ้งเส้นทางนี้ยังไงท่าน ถึงแน่นอนฮะไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีนะฮะ สิ้นภพสิ้นชาติในชาตินี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้นะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรหรอกครับธรรมะ ท่านที่ตั้งจิตปณิธานนะครับ ก็ขอให้ประสบกับความสำเร็จนะครับ อย่าทิ้งเส้นทางอย่าทิ้งกายทิ้งใจออกนอกตัวเองนะครับตอนต้องมองดูตัวเองบ่อยๆนะครับ เห็นความรู้สึกนึกคิดนะครับ ให้รู้อยู่กับปัจจุบันแม้กระทั่งตัวรู้ท่านก็ต้องทิ้งนะครับแต่ว่าถ้ามันถึงเวลามันยังทิ้งไม่ได้ก็ต้อง เข้าใจอย่างนี้ไปก่อนนะครับ มันไม่มีอะไรหรอกครับธรรมะ เฝ้าระวังจิตระวังใจแค่นั้นแหละ ย้อนกลับมาดูตัวเองบ่อยๆนะย้ำเตือนกันบ่อยๆแค่นั้นแหละธรรมะ มันถึงเวลา เมล็ดพันธุ์ มันหย่อนลงดินแล้วมันก็ถึงเวลาได้น้ำได้ดินได้อากาศมันจะงอก เองนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ